สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่า Narcissist เนี่ยเขามีหลายประเภทนะคะ ไม่ได้มีแค่ประเภทเดียวเท่านั้น ซึ่งการที่จะแบ่ง Narcissist ออกเป็นกี่ประเภทได้นั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เกณฑ์อะไรในการวัดใช่ไหมคะ แต่วันนี้มานาอยากจะมาเจาะจงเฉพาะแค่สองประเภทเท่านั้น ซึ่งแบ่งตามลักษณะการแสดงออกทางพฤติกรรมของเขาค่ะ Narcissist สองประเภทนี้มีชื่อเรียกว่า Overt Narcissist และ Covert Narcissist คำว่า overt เนี่ยถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คงจะแปลได้ประมาณว่ามีความชัดเจน โจ่งแจ้งเห็นได้ชัดประมาณนี้นะคะ ดังนั้น Narcissist แบบ overt เนี่ยก็คือ Narcissist ที่มีลักษณะการแสดงออกทางพฤติกรรม narcissistic ของเขาเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะทำให้คนอื่นสามารถมองออกได้ง่ายนะคะว่าเขามีโอกาสที่จะเป็น Narcissist ส่วนคำว่า covert เนี่ยเป็นคำที่ตรงกันข้ามกับคำว่า overt ซึ่งคำว่า covert ก็คงจะแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่าไม่ชัดเจน หลบซ่อน ไม่เด่นชัดประมาณนี้นะคะ ดังนั้น Narcissist แบบ covert เนี่ยก็คือ Narcissist ที่มีการแสดงออกทางลักษณะพฤติกรรม narcissistic ของเขาแบบไม่ชัดเจน หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเขาเก็บอาการเก่งค่ะ เลยทำให้คนอื่นเนี่ยมองดูเขาไม่ค่อยออกนะคะว่าเขาเป็น Narcissist ทีนี้ต่อจากนี้เนี่ยนะที่มานาจะลงรายละเอียดเรื่องของ Narcissist ทั้งสองประเภทเนี่ยมานาจะต้องอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะคะ อ่านที่ว่าก็คืออ่านมาจากหนังสือที่มานาเขียนเองนะคะ หนังสือนี้มีชื่อว่า นาร์ซิซิสต์ บุคคลที่โลกต้องหมุนรอบ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะอ่านนะคะ มานาจะเอาลิงก์ของเว็บ เอ็ม อี บี เนี่ยเอาไว้ใน description box นะคะ ก็ตามไปดูได้นะคะว่าซื้อยังไงนะคะ มาเริ่มกันที่ Narcissist แบบ overt Narcissist แบบ overt จะมีพฤติกรรมวางก้าม ทำตัวยิ่งใหญ่ ทะนงตน ดูเหมือนว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจสูง มีความหยิ่งยโสตะแบง ไม่มีความรู้สึกละอายใจกับการกระทำของตัวเอง มีพฤติกรรมโอ้อวดแสดงออกว่าตัวเองนั้นดีกว่าคนอื่น มีอำนาจเหนือคนอื่น มีการแสดงออกอย่างก้าวร้าว มีนิสัยชอบสั่งการและบังคับคนอื่น เป็นคนที่ชอบโชว์ ชอบแสดงออกเพื่อเรียกร้องความสนใจ มีความคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องแสดงความเคารพนับถือยำเกรงและให้ความสนใจ ถ้าใครไม่แสดงออกดังนี้ Narcissist แบบ overt จะรู้สึกเหมือนถูกสบประมาท เมื่อถูกคนอื่นแนะนำหรือวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งที่อาจจะมาจากความหวังดี ก็จะรู้สึกเหมือนถูกเหยียดหยาม จึงมักจะตอบกลับด้วยความโกรธเกรี้ยว ออกอาการอาละวาดอย่างรุนแรง หรือหาทางทำลายล้างเพื่อแก้แค้นเอาคืน Narcissist ประเภทนี้พร้อมที่จะระเบิดอารมณ์ได้ทุกเมื่อถ้าไม่ได้ดั่งใจ ด้วยพฤติกรรมการแสดงออกที่ชัดเจนเหล่านี้ จึงทำให้ Narcissist แบบ overt เป็นที่สังเกตเห็นได้ไม่ยาก นาร์ซิสซิสต์ที่มีลักษณะแบบ overt นี้เป็นคนที่ชอบบังคับคนอื่นเพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง มีจิตใจโหดเหี้ยมไร้ความปราณี และจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งอำนาจและการควบคุมเหนือคนอื่น อาจจะพยายามผลักดันตัวเองเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่มีอิทธิพลต่อส่วนรวม องค์กรหรือกลุ่มคน เพื่อที่จะได้มีอำนาจควบคุม มีเงินทองมากมาย มีชื่อเสียง หรือเพื่อตอบสนองความต้องการทางวัตถุ ถึงแม้จะต้องแลกสิ่งเหล่านี้มาด้วยความหายนะของผู้อื่นก็ตาม แน่นอนว่าไม่ใช่ว่านาร์ซิสซิสต์ทุกคนจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ โดยเฉพาะเป้าหมายในลักษณะทำนองนี้เป็นเป้าหมายที่อยู่สูง และทำให้สำเร็จได้ยาก นาร์ซิสซิสต์หลายคนที่ไม่ประสบความสำเร็จจึงต้องกุเรื่องต่างๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นระดับการศึกษา คุณสมบัติที่ดีต่างๆ หรือการประสบความสำเร็จที่ล้วนแล้วแต่ไม่เป็นความจริง เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งการได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูจากคนอื่น ลักษณะพฤติกรรมการแสดงออกที่เด่นที่สุดของนาร์ซิสซิสต์แบบ overt ก็คือการแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ที่คิดไปเองว่าตัวเองมี ชอบบังคับให้คนอื่นปฏิบัติกับตัวเองด้วยดีเป็นพิเศษ เพราะคิดไปเองว่าตัวเองนั้นเป็นคนพิเศษ ชอบบังคับให้คนอื่นแสดงออกถึงความชื่นชม ให้ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ เป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุด เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด เป็นคนที่ฉลาดที่สุด หรือเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากที่สุดเป็นต้นต้นเหตุของการแสดงออกพฤติกรรมเหล่านี้ก็อาจจะมาจากการที่ถูกพ่อแม่หรือผู้ปกครองตามใจทุกอย่าง ยกยอปอปั้นและเทิดทูนมาโดยตลอด เมื่อเด็กเหล่านี้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ จึงมีความคาดหวังว่าจะได้รับการปฏิบัติด้วยแบบเดิมจากคนอื่นทุกคน เมื่อถูกคนอื่นขัดใจหรือถูกปฏิบัติด้วยในแบบที่ไม่ตรงกับความคาดหวังของตัวเอง จึงเกิดการแสดงออกอย่างก้าวร้าวรุนแรง เรามาต่อกันที่ นาร์ซิสซิสต์ แบบ covert นะคะ นาร์ซิสซิสต์ประเภทนี้เป็นคนที่มีความเปราะบางทางอารมณ์สูง มีความรู้สึกอ่อนไหว เจ็บปวดทางจิตใจได้ง่าย เป็นคนคิดมาก เต็มไปด้วยความกังวลและชอบคิดในแง่ร้าย มีความกลัวการถูกละเลยทอดทิ้ง ชอบคิดไปเองว่าตัวเองโดนคนอื่นดูถูกเหยียดหยามอยู่เสมอ มีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นอ่อนแอ ไร้อำนาจ ไร้ประโยชน์ เป็นคนไม่กระตือรือร้น ไม่ไขว่คว้าหรือพยายามทำในสิ่งที่จะพัฒนาหรือเพิ่มพูนทักษะต่างๆให้กับตัวเองกลับเอาแต่โทษคนอื่นหรือโทษสิ่งอื่นว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเองนั้นเต็มไปด้วยข้อบกพร่อง และในขณะเดียวกันก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกไม่ทัดเทียมคนอื่น เมื่อได้ปฏิบัติ เมื่อได้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแล้ว ได้รับรู้ว่าคนอื่นนั้นมีคุณสมบัติที่ดีกว่าตัวเอง ก็จะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมากยิ่งขึ้นไปอีก นาร์ซิสซิสต์แบบ covert มีความคาดหวังว่าคนอื่นจะปฏิบัติกับตัวเองด้วยความเคารพนับถือ และทำเหมือนกับว่าตัวเองเป็นเหมือนคนพิเศษเหนือคนอื่น เช่นเดียวกับ นาร์ซิสซิสต์แบบ overt แต่กลับมีการแสดงออกที่ต่างกัน เมื่อถูกคนอื่นปฏิบัติด้วยในแบบที่ไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวัง นาร์ซิสซิสต์แบบ covert จะเรียกร้องความเป็นธรรม พูดจาตัด พูดจาตัดพ้อน้อยใจประชดประชัน พูดให้คนอื่นรู้สึกผิดเป็นต้น นาร์ซิสซิสต์แบบ covert มีการรับรู้ถึงข้อจำกัดและข้อบกพร่องต่างๆที่ตัวเองมี ซึ่งต่างจาก นาร์ซิสซิสต์แบบ overt ที่มีความเชื่อว่าตัวเองดีเกินความเป็นจริงและไม่มีข้อบกพร่อง แต่ด้วยความที่ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert ก็ยังอยากที่จะมีมุมมองต่อตัวเองที่ดี จึงทำให้เกิดเป็นความขัดแย้งภายในขึ้น ซึ่งความขัดแย้งภายในนี้เองก่อให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวด ความกังวล และก่อให้เกิดความเครียดอยู่สม่ำเสมอที่ไม่สามารถเติมเต็มความเพ้อฝัน และความหวังที่ไม่มีวันเป็นจริงได้ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert จึงมีอารมณ์ที่แกว่งไปแกว่งมาระหว่างความรู้สึกที่ว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่ ดีกว่าและเหนือกว่าคนอื่น กับความรู้สึกที่ว่าตัวเองนั้นต่ำต้อยด้อยค่า ความขัดแย้งภายในนี้จึงก่อให้เกิดพฤติกรรมเรียกร้องความสงสาร ความเห็นใจจากคนรอบข้าง แทนที่จะมีพฤติกรรมชอบบังคับคนอื่นเหมือนกับ นาร์ซิสซิสต์แบบ overt นาร์ซิสซิสต์แบบ covert ชอบที่จะทำตัวให้ดูอ่อนแอ สร้างภาพให้ตัวเองดูเป็นเหมือนเหยื่อผู้น่าสงสารที่ถูกคนอื่น หรือถูกชะตากรรมกลั่นแกล้งอยู่เสมอ ด้วยการสร้างภาพหรือสร้างเรื่องโกหก หรือกล่าวหาใส่ร้ายคนอื่นว่าเป็นผู้กระทำและตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ พูดชอบพูดเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองทั้งที่จริงและไม่จริงให้คนอื่นฟัง เพราะมีความต้องการที่จะได้รับคำพูดปลอบใจ คำชมและคำพูดให้กำลังใจจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ส่วน นาร์ซิสซิสต์แบบ overt นั้นจะทำตัวเหมือนคนที่เข้มแข็ง มั่นใจ เก่งกล้าสามารถ ดีกว่าและเหนือกว่าคนอื่น ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้ว นาร์ซิสซิสต์แบบ overt นั้นก็มีความรู้สึกภายในที่เปราะบาง ไม่แพ้ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert เช่นกัน นาร์ซิสซิสต์ทั้งสองประเภทต่างก็มีความรู้สึกอยู่ลึกๆเสมอว่าเป็นคนที่ไร้ค่าและด้อยกว่าคนอื่น เพียงแต่ว่า นาร์ซิสซิสต์แบบ overt นั้นจะแสดงออกตรงกันข้ามกับความรู้สึก ซึ่งก็คือการทำตัวข่มขู่คนอื่น ริดรอนคุณค่าของคนอื่น และใส่ร้ายป้ายสีเชือดเฉือนคนอื่นอย่างเปิดเผย แต่ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert แสดงออกเหมือนคนอ่อนแอนั้นก็เพราะว่า นาร์ซิสซิสต์ประเภทนี้ไม่สามารถที่จะเสแสร้งได้ว่าตัวเองนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจเหมือนอย่าง นาร์ซิสซิสต์แบบ overt จึงทำให้ไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่อันจอมปลอมกับคนอื่นได้ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองหนีหายเข้าไปอยู่ในโลกมโนคติที่ตัวเองได้สร้างขึ้นมาในหัวแทน เพราะเหตุนี้ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert จึงเป็นคนที่มีลักษณะซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัด และบ่อยครั้งมักมีอาการเหม่อลอย จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมต่างๆของ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert นี้แสดงให้เห็นถึงคนที่มีความภูมิใจในตัวเองต่ำ และไม่มีความมั่นใจ ซึ่งสาเหตุก็อาจจะเกิดมาจากกลไกการรับมือที่ถูกพัฒนาขึ้น ตั้งแต่วัยเด็กจากการถูกทารุณ การถูกละเลยทอดทิ้งจากพ่อแม่ผู้ปกครอง นาร์ซิสซิสต์ประเภทนี้จึงมีความหมกมุ่นอยู่กับความกลัวที่จะถูกปฏิเสธหรือถูกทอดทิ้ง ถึงแม้นาร์ซิสซิสต์แบบ covert จะไม่ได้มีพฤติกรรมการแสดงออกที่ก้าวร้าวเหมือนกับนาร์ซิสซิสต์แบบ overt แต่ก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นได้ไม่แพ้กัน โดย นาร์ซิสซิสต์แบบ covert จะทำให้คนรอบข้างรู้สึกเหมือนถูกสูบเลือดสูบเนื้อและถูกทำร้ายจิตใจไปอย่างช้าๆทีละนิดทีละนิด ด้วยความที่ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert นี้มีการแสดงออกถึงลักษณะพฤติกรรม narcissistic ที่ไม่โจ่งแจ้ง เหมือนกับ นาร์ซิสซิสต์แบบ overt จึงมักถูกมองว่าเป็น นาร์ซิสซิสต์ที่ฉลาด เพราะรู้จักที่จะเก็บอารมณ์ ถึงแม้ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert ก็สามารถที่จะระเบิดอารมณ์ได้เหมือนกับ นาร์ซิสซิสต์แบบ overt แต่ นาร์ซิสซิสต์ประเภทนี้สามารถทนรับสิ่งกระตุ้นได้มากกว่า จึงไม่แสดงออกอาการโกรธเกรี้ยว หรือก้าวร้าว โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ต่อหน้าคนอื่นที่ต้องมีการรักษาภาพพจน์ นอกจาก นาร์ซิสซิสต์แบบ covert จะระวังตัวในเรื่องการแสดงอารมณ์ได้อย่างดีแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นก็ยังสามารถที่จะสร้างภาพพจน์ให้ตัวเองดูดี เหมือนเป็นคนอ่อนโยน สุภาพ มีอัธยาศัยดี ดูมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่น และมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ลักษณะการแสดงออกเหล่านี้จึงทำให้ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert สามารถหลอกคนอื่นให้ตายใจได้ง่าย โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ นาร์ซิสซิสต์แบบ covert จะทำดีกับคนที่ตกเป็นเหยื่อ เพื่อทำให้เหยื่อหลงเชื่อในตัวตนจอมปลอม เมื่อเหยื่อติดกับดักแล้ว นาร์ซิสซิสต์แบบ covert ก็จะทำการทารุณคนที่ตกเป็นเหยื่ออย่างเงียบๆ และอย่างแนบเนียนจนแม้กระทั่งคนที่ตกเป็นเหยื่อเองบางครั้งไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังถูกหาผลประโยชน์หรือถูกทารุณทางจิตใจอยู่ คนที่เป็นเหยื่อจะรู้สึกได้ถึงความทุกข์ทรมานที่นาร์ซิสซิสต์หยิบยื่นให้ แต่จะมองไม่เห็นสาเหตุว่าความรู้สึกนั้นเกิดมาจากการกระทำที่เป็นการทารุณของนาร์ซิสซิสต์แบบ covert เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับคนอื่นที่ไม่ได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของนาร์ซิสซิสต์แบบ covert จึงเป็นการยากมากที่จะเชื่อในสิ่งที่เหยื่อของนาร์ซิสซิสต์ถูกกระทำได้บอกว่าตัวเองนั้นถูกถูกทำอะไรบ้าง ดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่านาร์ซิสซิสต์แบบ covert จะไม่มีการแสดงออกถึงพฤติกรรมก้าวร้าวเท่ากับนาร์ซิสซิสต์แบบ overt แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านาร์ซิสซิสต์แบบ covert จะมีความน่ากลัวน้อยกว่า เพราะอย่างน้อยนาร์ซิสซิสต์แบบ overt มีการแสดงออกลักษณะอุปนิสัย narcissistic ที่ชัดเจน และมีพฤติกรรมทารุณคนอื่นอย่างเปิดเผย คนส่วนใหญ่จึงมองเห็นและรับรู้ถึงพฤติกรรมของนาร์ซิสซิสต์ได้ตรงกัน แต่สำหรับนาร์ซิสซิสต์แบบ covert แล้ว การรักษาภาพลักษณ์ว่าตัวเองเป็นคนดีนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทำให้คนที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้หลงเชื่อในคำโกหกของนาร์ซิสซิสต์ได้ง่ายกว่าและได้นานกว่า จะถูกล้างสมองอย่างทีละนิด ในขณะที่นาร์ซิสซิสต์ทำการชักใย สร้างสถานการณ์เพื่อหาผลประโยชน์จากเหยื่ออย่างช้าๆ โดยที่เหยื่อไม่รู้ตัว ทำให้คนที่ตกเป็นเหยื่อใช้เวลานานเป็นปีหรือหลายปีกว่าจะเริ่มตาสว่าง และรู้ตัวว่ากำลังถูกทารุณอยู่ ยิ่งไปกว่านั้น เนื่องจากนาร์ซิสซิสต์แบบ covert นี้มีความสามารถในการสร้างภาพลักษณ์ของคนดี จึงทำให้การกระทำการทารุณคนที่ตกเป็นเหยื่อมักเกิดขึ้นได้อย่างแนบเนียนและคนอื่นไม่รับรู้ มีแต่เหยื่อเท่านั้นที่ได้เห็นด้านนี้ของนาร์ซิสซิสต์ที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากคนดี จึงทำให้เป็นการยากที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น เพราะไม่มีใครเชื่อว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อนั้นเป็นผู้ถูกกระทำ มิหนำซ้ำ นาร์ซิสซิสต์ยังสามารถที่จะสร้างภาพให้คนอื่นเชื่ออีกด้วยว่าตัวเองต่างหากที่เป็นผู้ถูกกระทำ ค่ะ เรื่องของ นาร์ซิสซิสต์แบบ Covert และ Overt ก็จบในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ